ถ้าเราพูดถึงเทคโนโลยีนาซี ภาพจำของแต่ละคนก็คงจะจำแตกต่างกัน แต่ภาพจำของผมกลับกลายเป็นไอ้ระฆังที่มีรูปสวัสดิกะติดอยู่นะสิ พอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บ ภาพระฆังนาซีก็จะลอยเข้ามาในหัวผมทันที ว่ากันว่ามันคือเทคโนโลยีที่ล้ำมากๆนะครับ และถูกอ้างว่าเป็นหนึ่งในอาวุธมหัศจรรย์ของนาซีที่สร้างขึ้นมาเป็นอาวุธลับ เพื่อใช้ในการพลิกสงคราม พอช่วงเวลาที่มันถูกสร้างขึ้นมาชะตากรรมสงครามของนาซีนั้นไม่ค่อยจะสู้ดีนัก และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมว่าไม่ต้องเกริ่นอะไรให้มากความ เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง Die Glocke หรือระฆังนาซีกันนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักเจ้าระฆังนี้กันแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนที่พูดถึงมันบ่อยมากนะในวงการเรื่องลี้ลับ หรือช่องเรื่องเล่าลี้ลับต่างๆ อันดับแรกนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องเล่านะครับ เป็นคำพูดที่ใช้คำว่า ว่ากันว่า อ้างว่า ปากต่อปาก คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น มันอาจจะอะไรประมาณนี้นะครับ คือเรื่องราวของ Die Glocke นั้นมันมาพร้อมกับโครงการที่นาซีได้พัฒนาอาวุธขึ้นมาที่ชื่อว่าโครงการ Wunderwaffen หรืออาวุธมหัศจรรย์ที่นาซีใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อนั่นแหละครับ โดยปกติส่วนใหญ่มันก็เป็นอาวุธปกติทั่วไปนั่นแหละ ก็ไล่ตั้งแต่รถถังเรือรบไปจนถึงเครื่องบิน และพระเอกของโครงการนี้ก็เป็นเจ้าจรวด วี หนึ่ง หรือก็ วี สอง ที่ว่ากันว่ามันล้ำมากๆนั่นนะครับ แต่ว่าเจ้าระฆังนี้กลับแตกต่างออกไปอย่างกับหลุดออกมาจากนิยายวิทยาศาสตร์ ทั้งรูปทรงในการออกแบบ หรือว่าการทำงานของมันและวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายในการสร้างมันขึ้นมานั้นก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่ามันมีไว้ทำอะไรกันแน่ ชื่อของมันก็คือ Die Glocke นะครับ หรือ The Bell ที่แปลว่าระฆัง เชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในโครงการ Riese นะครับ ใช่แล้วครับ ถ้าใครเคยดูคลิปรถไฟทองคำนาซีของผม มันคือโครงการเดียวกันเลยครับ ไออุโมงค์ใต้ดินอันใหญ่ที่อยู่ในโปแลนด์นั่นแหละ เรื่องมันเริ่มจากอิกอร์ วิตคอฟสกี้ซึ่งเป็นนักข่าวและก็นักเขียนได้ตีพิมพ์หนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งในปี สองพัน ชื่อว่าความจริงเกี่ยวกับ Wunderwaffen ซึ่งตีพิมพ์เป็นภาษาโปแลนด์นะครับ ในหนังสือเขาได้บอกว่าข้อมูลทั้งหมดที่เป็นเรื่องของดีกล็อกนั้นเขาเอามาจากเพื่อนที่ทำงานในหน่วยข่าวกรองของโปแลนด์ ซึ่งในแหล่งข่าวนี้นั้นก็ได้อ้างอิงมาจากบันทึกคำให้การอีกทีนะครับ ซึ่งเป็นการสอบสวนนายทหารของหน่วย เอส เอส ที่ชื่อว่าเจคอบ สปอร์เรนเบิร์ก ผู้ซึ่งถูกประหารชีวิตในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับในฐานะที่เป็นอาชญากรสงคราม ต่อมาชายอีกคนซึ่งก็เคยเป็นบรรณาธิการของนิตยสารการทหารนะครับชื่อว่านิค คุกก็ได้บอกเล่าเรื่องราวนี้เป็นภาษาอังกฤษและทำให้เรื่องนี้โด่งดังขึ้นมาในหนังสือของเขาที่ชื่อว่า The Hunt for Zero Point ในหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องของการที่เขาได้ตามหาเบาะแสเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่พวกนาซีสร้างขึ้นและถูกฝ่ายมหาอำนาจที่ชนะสงครามได้รวบรวมไปและทำการทดลองกันแบบลับๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องของ Die Glocke อยู่ด้วยนะครับ และในที่สุดคุกและวิสคอฟสกี้ก็ได้ทำการสืบสวนร่วมกันในเรื่องของเจ้าระฆังนี้ว่าแท้จริงแล้วมันมีอยู่จริงหรือไม่ในเรื่องราวของเจ้าระฆัง Die Glocke เนี่ยมีข้อมูลว่าตัวมันได้ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงท้ายๆของสงครามแล้วนะครับประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ในดินแดนโปแลนด์ในปัจจุบัน แล้วก็ได้ย้ายหนีสงครามมาจนจบที่หมู่บ้านลุดวิกอวิซาซึ่งก็คือที่ตั้งอุโมงค์โครงการลีเซ่นั่นเองว่ากันว่าอุโมงค์นี้เต็มไปด้วยนักวิทยาศาสตร์ชั้นหัวกะทิพร้อมกับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆรวมถึงไอ้เจ้า Die Glocke นี่ก็ด้วยลักษณะของเจ้า Die Glocke เนี่ยนะครับโดยทางอิกอร์ วิตคอฟสกี้ได้บอกว่ามันมีรูปทรงคล้ายระฆังประหลาดนะครับสูง ห้า เมตรและมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สาม เมตรในส่วนที่กว้างที่สุดและมีสัญลักษณ์สวัสดิกะที่แกะสลักไว้บนด้านหน้าด้านหนึ่งของมันและเขายังบอกด้วยว่าตัวระฆังมันต้องถูกยึดไว้กับพื้นราวกับว่าคล้ายกับเป็นสัตว์ที่พร้อมจะอาละวาดจนควบคุมไม่อยู่เปลือกนอกของมันหนาและทนทานอย่างยิ่งนะครับซึ่งสร้างขึ้นจากวัสดุที่เป็นโลหะที่ไม่รู้จัก ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับระฆังนี้ก็คือสสารลึกลับชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโลหะเหลวที่คล้ายกับปลอดแต่เป็นสีม่วงที่ต้องถูกเก็บรักษาอย่างดีในกระบอกตะกั่วกันความร้อนหนา สาม เซนติเมตรและยาว หนึ่ง เมตรโดยมีชื่อรหัสว่าซีรัม ห้าสองห้า อีกทั้งยังมีส่วนผสมที่อันตรายอย่างทอเรียมเพอร์ออกไซด์และเบริลเลียมเพอร์ออกไซด์ซึ่งต่างก็เป็นวัสดุที่ใช้ในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์อีกด้วยภายในตัวระฆังยังมีกระบอกสูบสองอันนะครับที่หมุนเร็วมากในทิศทางสวนกันคาดว่าการทำแบบนี้อาจจะไปกระตุ้นสารเคมีบางอย่างที่เก็บไว้ข้างในให้เกิดปฏิกิริยาพิเศษขึ้นมาก็ได้ซึ่งการทดลองส่วนใหญ่เกิดขึ้นในห้องใต้ดินลึกที่มีขนาดแค่ สามสิบ ตารางเมตรเท่านั้นนะครับแถมผนังห้องก็บุด้วยเซรามิกและยางหนาและต้องเปลี่ยนทิ้งบ่อยๆหลังการทดลองในแต่ละครั้งเพราะมันอาจจะเสื่อมสภาพหรือปนเปื้อนอะไรบางอย่างการที่พวกเขาต้องทำอะไรแบบนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าเจ้าระฆังเนี่ยมันต้องปล่อยรังสีอันตรายออกมาแน่ๆและในตอนที่ระฆังมันทำงานในช่วงเวลาสั้นๆนะครับประมาณนาทีกว่าๆมันจะเปล่งแสงสีน้ำเงินลึกลับออกมาพวกนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องอยู่ห่างออกไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมตรเลยทีเดียวเพื่อความปลอดภัยเพราะนอกจากรังสีแล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาอย่างรุนแรงจนทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่อยู่ภายในระยะ สองร้อย เมตรนั้นพังหมดที่แย่กว่านั้นก็คือคนที่อยู่ใกล้ๆถึงแม้จะสวมชุดป้องกันแล้วก็ยังได้รับผลกระทบเช่นมีอาการวิงเวียนศีรษะ นอนไม่หลับ ความทรงจำเสื่อมบางช่วง กล้ามเนื้อกระตุก และก็รับรสคล้ายกับมีโลหะอยู่ในปาก และดูเหมือนว่ารังสีจากระฆัง และพลังงานที่ปล่อยออกมาจะรุนแรงเอามากๆ ทั้งความร้อนที่เกิดขึ้นตอนที่มันทำงาน พวกนักวิทยาศาสตร์นาซีถึงขนาดต้องบังคับให้นักโทษเอาของเหลวคล้ายกับน้ำเกลือไปชโลมเครื่องเพื่อทำให้มันเย็นลงเลยทีเดียว นอกจากนั้นเหล่านักวิทยาศาสตร์นาซียังทำการทดลองกับสิ่งมีชีวิตด้วยนะครับ โดยที่เอาสัตว์หรือพืชหรือเนื้อเยื่อและสารอินทรีย์ต่างๆ มาวางไว้ใกล้ๆระฆังในขณะที่มันทำงาน ผลที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่มีชีวิตนั้นตายนะครับ ส่วนเลือดก็แข็งตัวอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นเหมือนวุ้น พืชก็จะเสียคลอโรฟิลล์ทั้งหมดภายในไม่กี่ชั่วโมงจนกลายเป็นสีขาว และก็เน่าสลายอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นแอ่งของเหลวคล้ายกับน้ำมันในที่สุด สุดท้ายโครงการนี้ก็ต้องถูกยกเลิกไปนะครับ เพราะถูกมองว่ามันอันตรายเกินไป จากทีมนักวิทยาศาสตร์ชุดแรกที่มีถึง เจ็ด คน ก็เหลือแค่ สอง คนเท่านั้นที่รอดชีวิต ที่เหลือเสียชีวิตด้วยสาเหตุที่ไม่ชัดเจนนะครับ ซึ่งคาดว่าอาจจะมาจากรังสีหรือพิษที่ปล่อยออกมา แถมยังมีการสงสัยอีกด้วยว่าพวกนักวิทยาศาสตร์นาซีอาจจะใช้มนุษย์ ซึ่งก็คือนักโทษในค่ายกักกันนั้นนั่นแหละ มาเป็นหนูทดลองเพื่อศึกษาผลกระทบของรังสีของเจ้าระฆังอีกด้วย จนกระทั่งเมื่อสงครามจบลงนะครับ โครงการนี้ก็ถูกรื้อและขนย้ายออกไปอย่างลับๆ ซึ่งนักวิจัยบางคนเชื่อว่ามันถูกนำไปที่สหรัฐอเมริกาบ้าง ขณะที่บางคนก็เชื่อว่ามันถูกนำไปซ่อนไว้ที่อเมริกาใต้ ในส่วนคนที่เชื่อว่ามันถูกนำไปที่อเมริกาก็คือนิค คุกนะครับ ซึ่งนิกเชื่อว่าเทคโนโลยีส่วนใหญ่ถูกนำไปที่อเมริกา รวมถึงเจ้าระฆังด้วย เพื่อใช้เป็นข้อต่อรองเพื่อแลกกับอิสรภาพ คือนิกเชื่อว่ากุญแจสำคัญคือฮันคัมเลอร์นะครับ เพราะเขาเป็นนายพล เอส เอส ที่มีอำนาจสูงสุดในการดูแลโครงการอาวุธทั้งหมดของนาซี รวมถึงเจ้าระฆังดีกล็อกด้วย และเขาก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับในช่วงปลายสงคราม นิกจึงเชื่อว่านายพลคัมเลอร์อาจจะแอบติดต่อกับอเมริกาเพื่อเสนอระฆังและเทคโนโลยีล้ำๆอื่นๆ เช่นพวกจรวด วี สอง ให้กับอเมริกาเพื่อแลกกับการที่เขาจะได้รับความคุ้มครองและอิสรภาพ ไม่ต้องถูกดำเนินคดีในฐานะอาชญากรสงคราม ซึ่งทฤษฎีของนิค คุกนั้นก็ไปสอดคล้องรับกันกับปฏิบัติการโครงการคลิปหนีบกระดาษนะครับ หรือ Operation Paperclip ของสหรัฐอเมริกาที่มีการลักลอบนำตัวนักวิทยาศาสตร์นาซีจำนวนมากมาทำงานให้กับอเมริกาหลังสงคราม การนำเอาเทคโนโลยีล้ำยุคอย่างระฆังไปด้วย จึงดูสมเหตุสมผลมากๆสำหรับนิค คุก ส่วนคนที่เชื่อว่าเจ้าระฆังดีกล็อกถูกนำไปซ่อนที่อเมริกาใต้ก็คืออิกอร์ วิตคอฟสกี้นะครับ โดยอิกอร์เชื่อว่าเจ้าระฆังอาจจะถูกนำไปที่อเมริกาใต้โดยเฉพาะอาร์เจนตินา อิกอร์อ้างว่าเขาได้เข้าถึงบันทึกคำให้การของนายพล เอส เอส เจคอบ สปอร์เรนเบิร์ก ซึ่งเป็นคนดูแลการอพยพโครงการลับบางอย่างผ่านทางนอร์เวย์ ซึ่งที่นอร์เวย์นี่เองนะครับที่เป็นฐานที่มั่นสำคัญในการที่พวกนาซีใช้ในการขนของสิ่งสำคัญและผู้คนต่างๆผ่านเรือดำน้ำออกจากยุโรปเพื่อหลบหนีไปยังอาร์เจนตินาที่อเมริกาใต้ ซึ่งมันก็จะไปสอดรับกันกับเรื่องราวของพวกนาซีที่หนีไปอาร์เจนตินาอีกด้วย อีกทั้งอีกอร์ยังเชื่อว่าระฆังเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญมากๆนะครับ การนำไปเก็บไว้ในฐานลับที่อเมริกาใต้จึงเป็นความพยายามที่จะรักษาเทคโนโลยีนี้ไว้เพื่อการสร้างจักรวรรดิที่สี่ในอนาคต มันจึงไม่น่าใช่ที่จะนำไปมอบให้กับฝ่ายสัมพันธมิตรที่เป็นศัตรูแบบนั้น การหายไปของมันยังคงเป็นปริศนานะครับ และวัตถุประสงค์ในการสร้างมันก็ยังเป็นปริศนาไม่ต่างกัน เจ้าระฆังดีกล็อกไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของอาวุธลับที่ถูกทอดทิ้งร้างในอุโมงค์ใต้ดินเท่านั้นนะครับ แต่มันได้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของทฤษฎีสมคบคิดที่ซับซ้อนและน่าตื่นเต้นต่างๆ เพราะเรื่องราวของมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพัน ซึ่งเป็นช่วงที่อินเทอร์เน็ตได้ทำการบ่มเพาะและใช้จินตนาการในการตามหาถึงเป้าหมายของมัน ว่าจริงๆแล้วมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันเป็นเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ หรือเป็นระเบิดกัมมันตรังสี หรืออาจจะเป็นเครื่องยนต์ที่เร่งความเร็วได้สูงมากๆ หรือแม้กระทั่งเป็นเครื่องกำเนิดพลังงานต้านแรงโน้มถ่วง อย่างที่วิตคอฟสกี้เคยเสนอก็ตาม และนี่ก็คือทฤษฎีที่ว่ากันว่าและเชื่อว่ามันเป็นและอาจจะเป็นกันนะครับ หนึ่ง นาซี ยู เอฟโอ ทฤษฎีที่หนึ่งโดยเชื่อว่าระฆังนั้นคือกลุ่มพลังของจานบินของนาซี หนึ่งในทฤษฎีที่โด่งดังที่สุดคือการเชื่อมโยงระฆังเข้ากับจานบินนาซีนะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อรหัสว่า Haunebu และ Vril ทฤษฎีนี้มองว่าระฆังไม่ใช่อาวุธโจมตีโดยตรงนะครับ แต่มันคือระบบขับเคลื่อนปฏิวัติวงการที่ใช้ในการสร้างสนามพลังต้านแรงโน้มถ่วง การที่ระฆังมีกระบอกสูบหมุนสวนทางกันนั้น มันถูกตีความว่าเป็นการสร้างสนามบิดเบือน ที่ทำให้จานบินเหล่านี้สามารถยกตัวขึ้นและเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว และทิศทางที่เครื่องบินยุคนั้นทำไม่ได้ ซึ่งมันจะไปเชื่อมกับการอ้างถึงสมาคม Vril นะครับ กลุ่มสตรีที่มีพลังพิเศษ ซึ่งกล่าวอ้างว่าได้รับการติดต่อจากมนุษย์ต่างดาว และได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ล้ำยุคนี้มาให้กับผู้นำนาซี สอง เป็นเครื่อง Time Machine และก็ประตูมิติ ทฤษฎีนี้นะครับพาเรื่องราวไปไกลกว่าการเป็นแค่เครื่องยนต์นะครับ โดยเชื่อกันว่าศักยภาพที่แท้จริงของระฆังนั้นคือการบิดเบือนกาลอวกาศให้โค้งงอ จนสามารถสร้างประตูมิติหรืออุโมงค์เวลาได้ ชื่อรหัสลับอย่างโครนอส ซึ่งมันแปลว่าเวลานะครับในภาษากรีก ถูกนำมาเป็นหลักฐานสำคัญในการสนับสนุนแนวคิดที่ว่าระฆังคือเครื่อง Time Machine มีการอ้างถึงการทดลองที่นักวิทยาศาสตร์สามารถมองเห็นภาพในอดีต หรือแม้กระทั่งส่งวัตถุข้ามเวลาได้ ส่วนผลกระทบอันรุนแรงที่ทำลายสิ่งมีชีวิตระหว่างการทดลองนั้นก็ถูกอธิบายว่าเป็นผลข้างเคียงที่เกิดจากการฉีกกระชากของมิตินั่นเอง สาม อาวุธวันสิ้นโลกรูปแบบใหม่ ในทฤษฎีนี้บอกว่าระฆังนั้นอาจเป็นอาวุธทำลายล้างสูงนะครับ รูปแบบใหม่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์ ทฤษฎีนี้ระบุว่าระฆังถูกออกแบบมาเพื่อปล่อยคลื่นพลังงานหรือรังสีที่มีความรุนแรงถึงขนาดที่สามารถทำลายเมืองทั้งเมืองได้โดยไม่ต้องใช้ระเบิดแบบเก่า ผลลัพธ์จากการทดลองที่ทำให้เลือดแข็งตัวและเซลล์ของสิ่งมีชีวิตสลายไปอย่างรวดเร็วนั้น ถูกนำมาสนับสนุนแนวคิดนี้ว่ามันคืออาวุธชีวภาพหรืออาวุธรังสีขั้นสุดยอดที่ทำลายทุกสิ่งในระดับโครงสร้างทางชีวภาพเลยทีเดียว สี่ สุดท้ายนะครับคือแผนการหลบหนีครั้งสุดท้ายของนาซีผมผมว่าผมชอบข้อนี้ที่สุดเลยนะทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าคิดตามได้อีกเยอะนะครับคือทฤษฎีนี้บอกว่าเมื่อนาซีกำลังเผชิญความพ่ายแพ้ในช่วงปลายสงครามนะครับระฆังก็ถูกดึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการหลบหนีครั้งใหญ่ทฤษฎีนี้ระบุว่านายพลฮันส์ คัมม์เลอร์นะครับผู้รับผิดชอบโครงการลับสุดยอดซึ่งผมก็ได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเขาหายตัวไปอย่างลึกลับนะครับได้ใช้เทคโนโลยีระฆังและจานบินในการขนย้ายเจ้าหน้าที่ระดับสูงเทคโนโลยีต่างๆและทองคำของอาณาจักรไลช์ ซึ่งเรื่องที่น่าสนใจในทฤษฎีนี้ก็คือจุดหมายปลายทางของมันที่ว่าทำการย้ายไปนั้นน่ะก็มีตั้งแต่การไปตั้งฐานทัพลับใต้พื้นน้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกาเพื่อสานต่ออาณาจักรไลช์ที่สี่จนไปถึงการหลบหนีไปยังประเทศในอเมริกาใต้อย่างอาร์เจนตินาและก็บราซิลซึ่งเป็นที่ทราบกันว่ามีอดีตทหารนาซีไปอาศัยอยู่ที่นั่นจริงนะครับและสถานที่ที่ล้ำที่สุดคือการอ้างว่าพวกเขาได้เดินทางไปยังฐานทัพลับบนด้านมืดของดวงจันทร์เลยก็มีแต่ถึงจะมีทฤษฎีต่างๆมากมายนะครับแต่ในข้อมูลที่พวกเขาศึกษามันก็พอจะมีอีกอย่างสองอย่างนะครับที่น่าสนใจคือนิค คุกนั้นได้เคยติดต่อกับนักฟิสิกส์คนหนึ่งที่ใช้นามแฝงว่าแดนมาคัสซึ่งอ้างว่าตัวเองมีข้อมูลลับเกี่ยวกับโครงการลีเซ่นะครับนักวิทยาศาสตร์คนนี้บอกว่าระฆังนั้นไม่ใช่ทั้งอาวุธหรือเครื่องปฏิกรณ์เลยแต่เป้าหมายที่แท้จริงของมันคือการสร้างพลังงานที่สูงมากพอจนสามารถสร้างบิดเบือนกาลอวกาศได้การบิดเบือนกาลอวกาศนี้จะทำให้เกิดช่องว่างหรือช่องทางหรืออุโมงค์ที่สามารถใช้เดินทางไปยังที่อื่นหรือเวลาอื่นได้นั่นคือเหตุผลที่พวกนาซีนั้นเรียกมันว่าโคนอสเพราะระฆังอาจจะเป็นเครื่องข้ามเวลาเพราะโคนอสนั้นเป็นภาษาเทพเจ้ากรีกที่แปลว่าเวลานั่นเองอีกทั้งนักฟิสิกส์ปริศนาแดนมาคัสคนนี้นะครับก็ได้เสนอแนวคิดที่น่าทึ่งยิ่งไปกว่านั้นอีกคือว่าเจ้าระฆังนี่อาจเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ได้โดยที่เขาบอกว่านะครับเขตแรงบิดของมันที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้มีไว้แค่บิดเบือนกาลอวกาศเท่านั้นแต่อาจมีประโยชน์ที่สำคัญกว่านั้นอีกคือการดึงเอาแก่นแท้หรือจิตวิญญาณของกาลอวกาศออกมาซึ่งก็คือพลังงานศูนย์จุดนั่นเอง ซึ่งไอ้พลังงานศูนย์จุดนี้คือพลังงานที่เชื่อว่ามีอยู่ในทุกอนูของพื้นที่ว่างในจักรวาล และการที่พวกนาซีพยายามเข้าถึงพลังงานนี้เนี่ยสำเร็จ ก็อาจจะหมายถึงการมีแหล่งพลังงานที่ไม่จำกัดและไม่สิ้นสุดใช้ และเจ้าระฆังดีกล็อกนี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ทั้งใบเลยทีเดียว ในข้อมูลหลักฐานของการมีอยู่ของมันนะครับไม่ได้มีแค่ของนิค คุกเท่านั้นนะ ในส่วนของอิกอร์ วิตคอฟสกี้ก็มีเช่นกัน โดยให้ข้อมูลว่าในเอกสารลับที่เขาได้ดูนั้นนายพลสปอเรนเบิร์กที่มีการกล่าวถึงเรื่องเกี่ยวกับการแยกสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกตัวนำยิ่งยวด และสารไดอะแมกเนติก ที่สามารถใช้ในการยกวัตถุด้วยอำนาจแม่เหล็ก ซึ่งปรากฏการณ์นี้นี่แหละที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องแรงต้านโน้มถ่วง สิ่งนี้อาจเป็นคำอธิบายว่าทำไมอุปกรณ์รูปร่างประหลาดนี้ ถึงถูกล่ามโซ่ไว้และทำไมมันถึงต้องมีกระบอกสูบสองอันที่หมุนสวนทางกัน เพราะนั่นอาจจะเป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่าการลอยตัวด้วยอำนาจแม่เหล็กที่เสถียรจากการหมุนก็เป็นได้ ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องทั้งหมดของระฆังมันอาจจะฟังดูแปลกประหลาดมากๆนะครับ แต่มันก็น่าสนใจสำหรับคนที่สนใจเรื่องแบบนี้ด้วยนะ โดยที่ว่ามันทั้งเป็นปริศนาลึกลับและก็น่าค้นหา พร้อมด้วยข้อมูลจำนวนมากนะครับก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นความจริงทั้งหมดหรือไม่แต่อย่างใด แต่ถึงอย่างนั้นนะครับตัวละครที่ถูกกล่าวถึงในเรื่องนี้มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะ ไม่ว่าจะเป็นสปอเรนเบิร์กหรือคัมเลอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวช่วงท้ายของนายพลคัมเลอร์นะครับก็ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้เพราะมีการสันนิษฐานว่าเขานั้นฆ่าตัวตายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แต่ไม่เคยพบศพของเขาเลยทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ตายจริง แต่อาจจะถูกย้ายไปพร้อมกับโครงการรีเซ่อย่างลับๆเพื่อไปสานต่อโครงการที่ไหนสักแห่งก็เป็นได้ รวมทั้งเศษเสี้ยวความจริงนะครับที่หลงเหลือของโครงการรีเซ่โครงสร้างต่างๆกับอุโมงค์ที่ยิ่งใหญ่ ดูเหมือนว่าเจ้าระฆังนี้นะครับเคยถูกนำขึ้นมาทดสอบบนพื้นดินด้วยนะครับในช่วงเวลาหนึ่งที่บริเวณนอกหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ต้องมีการล่ามมันไว้ด้วยโซ่หนาๆปัจจุบันสถานที่แห่งนี้นะครับได้รับการดูแลโดยพิพิธภัณฑ์มอลเก โครงสร้างนี้นะครับเป็นอาคารคอนกรีตรูปสิบเหลี่ยม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบ เมตร และสูง สิบ เมตร ซึ่งดูโล่งๆนะครับไม่มีอะไรมากนักนอกจากเสาขนาดใหญ่หนา สิบสอง เมตร และร่องรอยจางๆของสีเขียวที่อาจเคยใช้พรางตัวอาคารที่วางเรียงตัวกันคล้ายๆกับ Stonehenge มีการสันนิษฐานว่านะครับเจ้าระฆังกัมมันตรังสีรูปร่างประหลาด หรืออาจจะเป็นเครื่องบินที่ซับซ้อนมากๆอะนะ เคยถูกวางไว้ตรงกลางโครงสร้างนี้ และถูกยึดติดกับเสาคอนกรีตอย่างหนาแน่น เพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดลอยไประหว่างการทดสอบ การบินต้านแรงโน้มถ่วง ซึ่งยังมีขอเหล็กบางส่วนนะครับเหลืออยู่เป็นหลักฐานว่าเคยมีการใช้โซ่ล่ามไว้ตรงนั้นจริงด้วย นอกจากนั้นนะครับพื้นที่ตรงนั้นยังเต็มไปด้วยอุโมงค์ใต้ดินยาวหลายกิโลเมตรนะครับที่เคยเป็นที่ตั้งของห้องทดลอง และก็โรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมาก ซึ่งคาดว่าใช้ในการสร้าง Wunderwaffen อาวุธมหัศจรรย์ รวมถึงระฆังด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีสถานีไฟฟ้าเก่านะครับก่อนสงครามที่ต้องใช้ถ่านหินจำนวนมหาศาลซึ่งอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องสร้างระฆังไว้ที่นี่เพราะการทำงานของมันน่าจะต้องการพลังงานไฟฟ้าจำนวนมหาศาลนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปรถไฟทองคำนั่นแหละครับข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้มันมีน้อยมากเพราะว่าพวกนาซีนั้นทำลายทุกอย่างก่อนจะทิ้งมันไปหมดแล้ว และข้อมูลสุดท้ายที่ผมจะเล่านะครับมันอาจจะเป็นแค่การเชื่อมโยงหรืออาจจะเป็นหลักฐานในการยืนยันทฤษฎีต่างๆก็เป็นได้นะก็แล้วแต่ทุกคนจะเชื่อนะครับหรือตัดสินกันเอาเองนะซึ่งข้อมูลนี้ก็คือเหตุการณ์จานบินตกที่ป่าเคกส์เบิร์กนะครับในรัฐเพนซิลเวเนียในวันที่ เก้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ที่ว่ากันว่ายังเป็นปริศนาและเป็นเหตุการณ์จานบินตกที่เรียกได้ว่าเป็นรอสเวลล์ของเพนซิลเวเนียเลยก็ว่าได้คือว่ามีผู้คนจำนวนมากนะครับเห็นวัตถุลึกลับที่มีแสงสว่างเคลื่อนที่บนท้องฟ้าก่อนที่มันจะตกลงกลางป่าซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ทหารอเมริกันเคลื่อนพลเข้ามาในพื้นที่ตรงนั้นทันทีเพื่อเก็บกู้อะไรก็ตามนะครับที่ตกลงมานั่นน่ะและในตอนแรกพวกเขาบอกว่าเป็นอุกกาบาตแต่ต่อมากับเปลี่ยนคำพูดว่าเป็นดาวเทียมรัสเซีย <laughs> ซึ่งผมว่าทางการควรตกลงกันก่อนนะว่าจะบอกอะไรกับประชาชนกันแน่เอาให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยบอกพลิกไปพลิกมาพูดไม่เหมือนเดิมกันสักครั้งที่ลอสเวลก็เป็นแบบนี้เลยครับพูดไม่ตรงกันเลยแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันมีพยานหลายคนนะที่เห็นควันสีน้ำเงินลอยออกจากจุดตกซึ่งเป็นสีเดียวกับแสงที่ระฆังเปล่งออกมาและที่บังเอิญที่สุดคือรูปร่างของ ยู เอฟ โอ เคกส์เบิร์ก นั้นพยานที่เห็นมันทุกคนยืนยันว่ามันมีรูปร่างคล้ายระฆังและมีอักษรประหลาดสลักอยู่ที่ฐานซึ่งมันดันไปคล้ายกับเจ้าระฆังดีกล็อกของนาซีเอามากๆ เป็นยังไงบ้างล่ะครับน่าสนใจใช่ไหมครับยิ่งเรื่อง ยู เอฟ โอ ตกเนี่ยยิ่งคิดแตกออกไปได้อีกหลายทางเลยทีเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเจ้าระฆังนาซีนะครับดีกลอคเกอร์ที่ผมได้นำมาฝากคืออาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับก็ขออภัยไปด้วยบางอย่างเล็กๆน้อยๆหรือว่าถ้าทุกคนมีอะไรเสริมหรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม